ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าหมูของผมเนี่ยขึ้นรูปหัวใจแล้วใช่ไหมครับ แต่สำหรับบางคนเนี่ยพอขึ้นรูปหัวใจแล้วปุ๊บกลับไม่มีให้กดตรงนี้นะครับเนี่ยตรงผสมพันธุ์นะครับ ถามว่าทำไมนะครับตอนนี้หมูของผมมีทั้งหมด 5 ตัวใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มอีก 1 ตัว แล้วก็ผมซื้อเพิ่ม 1 ตัวก็เป็น 6 ตัวนะครับ โดยคอกเริ่มต้นเนี่ยนะครับสำหรับใครที่เพิ่ง เข้าเกมมาปุ๊บนะครับ คอกเริ่มต้นจะจุหมูได้ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แค่ 6 ตัวเนาะ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าผมกดผสมพันธุ์ไม่ได้นะครับ นั่นก็เพราะว่าหมูของผมเต็มคอกนั่นเองครับ เราต้องเอาออก 1 ตัวนะครับ เพื่อ ที่จะรอรับ ลูกหมูที่จะเกิดนะครับ การเอา หมูออกนะครับ มีอยู่ประมาณ 3 วิธี 1 ก็คือ ให้เพื่อนนะครับขโมยไปนะครับ 2 ทำการขายหมูครับโดยการแตะที่พ็อกนะฮะ หรือว่า 3 นะครับ เอาหมูไปแปรรูปครับ ผมก็จะขายเลยแล้วกันนะครับ ขายไป ตอนนี้หมูของผมเหลือ 5 ตัวครับ พอเราแตะที่ตัวหัวใจนี่มันขึ้นให้ผสมพันธุ์แล้วนะครับ สรุปก็คือเหตุผลที่ มันขึ้นหัวใจแต่ว่าไม่มีให้กดผสมพันธุ์ก็เพราะว่าคอกของเราเต็มนะครับ มันไม่ใช่บั๊กเนาะนะครับ จะระดับไหนครับ ถ้าคอกเต็มเนี่ยเราก็ไม่สามารถผสมพันธุ์ได้นะครับ ยังไงก็สังเกตดูจำนวนหมูในฟาร์มของเราด้วยนะครับ พอเราพูดเรื่องผสมพันธุ์ใช่ไหมครับ การผสมพันธุ์เนี่ยก็จะมีแค่หลักๆ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบธรรมดาคือแตะไปแล้วก็แตะค้นหาครับ หมูที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยเราสามารถผสมพันธุ์ได้หมดเลยนะครับ เลือกเอาตัวไหนเนาะที่เราชอบนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้เลย 5,000 นะครับ แต่ว่าอีกแบบหนึ่งนะครับ การผสมพันธุ์เพื่อเอาหมูพันธุ์พิเศษนะครับ คือเราต้องซื้อน้ำยาปรับยีนตรงนี้ก่อนปุ๊บ 1 ขวดนะครับ จากนั้น แตะที่กระเป๋านะครับ แล้วก็กดใช้น้ำยาปรับยีน แล้วก็ ใช้กับหมูของเราครับ ก็ต้องลุ้นว่ามันจะสำเร็จไหมนะครับ ตอนนี้ของผมขึ้นว่าสำเร็จแล้วนะครับ การใช้น้ำยาปรับยีนเนี่ยนะครับ แนะนำให้ใช้ก่อนผสมนะครับ ก่อนผสมนะครับ ก็คือตอนหมูโตขึ้นรูปหัวใจเนี่ยก่อนผสมนะครับ พอมันสำเร็จแล้วครับ เราก็ เอาไปผสมนะครับ ยิ่งถ้าเป็นหมูระดับสูงๆนะครับ หรือว่าหมูพันธุ์พิเศษเนี่ยเอาไปผสมนะครับ เราก็จะยิ่งได้ตัวดีๆนะครับ ตัวสวยๆนะครับ ตัวสีทองมีปีกอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็จะผสมกับตัว ผีเสื้อนี้เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้หมูของผมตั้งท้องแล้วนะครับ การใช้เวลาคลอดแบบธรรมชาติเนี่ยเราต้องรอ 6 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากรอนะครับ สามารถซื้อยาเร่งได้นะครับ ตรงนี้ก็คือปัญหาต่อไปนะครับ ปัญหาที่2เนาะนะครับ เราต้องซื้อ 6 ขวดนะครับ เพราะว่า 1 ขวดเนี่ย 1 ชั่วโมงนะครับ 6 ขวดคือ 6 ชั่วโมง เสร็จแล้วนะครับ มาแตะ ใช้นะครับ เราต้องใช้ 6 ครั้งนะครับ เพราะว่ามันเลือกใช้หรือว่าใช้ทีเดียวไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องใช้แบบนี้ครับ 6 ครั้ง ตอนนี้ก็มาถึงเข็มสุดท้ายนะครับ เข็มที่ 6 เนาะนะครับ พอเราฉีดเข็มที่ 6 ไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าหมูของเรากลับไม่คลอดนะครับ วิธีแก้ก็คือ 2 วิธี 1 คือการออกเกมเข้าใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากออกเกมเข้าใหม่เนี่ย ไปฟาร์มเพื่อนครับ คนไหนก็ได้นะครับ พอเราไปฟาร์มเพื่อนนะครับ เรากดกลับมาฟาร์มของเราครับ ลูกหมูของเราก็จะคลอดนะครับ Baby Blue นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ใครที่ใช้ยาเร่งแล้วเนี่ยมันไม่คลอดนะครับ การแก้ก็คือการออกเข้าใหม่ครับ หรือว่าการไปฟาร์มเพื่อนแล้วก็กลับมาฟาร์มของเราเนาะนะครับ